กลับเข้าสู่สัญญาณถ่ายทอดสดรายการ Toyota Explorer Racing Car Thailand สองพันยี่สิบสี่ อีเวนท์ที่ หนึ่ง สนามพีระเซอร์กิตพัทยานะครับผม ตอนนี้ครับเราก็อยู่ในรุ่นที่ สอง ของวันนี้แล้วเป็น สี่เจ็ดศูนย์ สายโม Racing Club ครับผม มารอทุกท่านอยู่แล้วนะครับ รถทั้งหมด โอ้โห เยอะเลยทีเดียว ยี่สิบสาม คันครับผม โอ้โห เรียกว่าเต็มกิจอีกแล้ว เอากองเชียร์ครับ รักใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามาเหมือนเดิมนะครับผม และนี่ครับ ผู้ที่ qualify ได้อันดับหนึ่งตอนเช้าผม หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ หมายเลข หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม สุประชัยคงมั่นครับผม
ต้นคอมมอนเร็ว
ใช่ครับผม วันนี้มาอยู่ในรถ
เขาเอารถของจ่าจิมา จ่าจิเชียงคงโคราชเอ้ยเชียงจงอ่าเฮ้ยเฮ้ยลิ้นเป็นไรเนี่ยบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ครับผม โอ้โห พี่ต้นขับแรงเลยทีเดียว กับ Civic เอฟ ดี คันนี้ครับผม
สวัสดีทุกคนครับมาฮะมาชมกันต่อนะครับมาชมกันต่อรุ่นแรกก็สนุกสนานกันไปนะครับกองเชียร์มาแล้วครับเข็มทุ่งสงอ่ะมาครับนี่ฮะ
Starting Grid ลำดับที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งร้อยเก้าสิบสามครับผม สุภชัยคงมั่นครับผม
พี่ต้นคอมมอนเร็วแหมปีนี้พี่ต้นทั้งกระบะด้วยทั้งรถเก๋งด้วยนะฮะสุดยอดเลยครับพี่ต้นคอมมอนเร็วครับไป
ครับ และ Starting Grid ลำดับที่สองครับ หมายเลขหกสิบแปด
ครับ
วุฒิพันธ์หิมารัตน์ครับผม
พี่แป๊บนั่นเอง Secret of Fabi Moda Racing นะครับแล้วก็ทีมงานครับสวัสดีครับทุกท่านครับพี่นุนะฮะพี่หนุ่มนะครับสวัสดีทุกคนเลยครับ Secret of อาร์ บี Moda Racing ครับ โอ้โหคันนี้ครับหายไปนานครับไม่ใช่ใครครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับผม จารุกิจไก่แก้วครับผม
เข็มทุ่งสงกับ ซี เอ Roof ครับหลังคานะฮะเรียกว่าหลังคา modern style ต้อง ซี เอ Roof ครับกับเข็มทุ่งสงครับลูกพี่ยังไม่มานะ พี่นก ซี Roof ต่อไปครับนี่พี่วุฒิพัทยายืนอยู่ด้วย
คนนี้ครับ หมายเลขยี่สิบหกครับผม มูฮัมหมัดอิมรอนอัสลาม
ฮัลโหลซูซูอัสลานโอเคครับดูแลโดยพี่วุฒิพัทยาครับกับ เอ็กโซ ครับแล้วก็ประกอบอะเคสปอร์ตนั่นเองครับ อีกคันหนึ่งครับน้องชายของผมเองฮะ
หมายเลข
หนึ่งแปดเจ็ดครับ
หนึ่งแปดเจ็ดครับผม สราวุธทองอารามครับผม
กำนันตะสู้สู้กำนันตะเออกำนันตะออฟจัดทรง อ่าออฟไม่มานะโมเดจัดทรงอยู่ ตะมาแทน นะครับ ต่อไปครับนี
และลำนี้ครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับสองเก้าหกครับผมปวริศรสวัสดิ์พุทธา
่ นิกโอเคป่ะอ๋อจากมอนซ่านะอ่าเจ้าพ่อเกม
เอ อ
simulator ต้องนิกเลยแล้วก็หมีบางกวย
นะใครหาบงหาเบาะเนี่ยพินิกเนี่ยแหละครับผม
ใช่ใครที่ชอบเล่นเกมนะลองดูนะ ตรงนี้ครับ และนี่ฮะ แบกความหวังหมู่บ้านไว้คันนี้ต้องบอกก่อน
ครับผม
แบกความหวังมาฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่คันนี้นะเอาไปแปดศูนย์ก่อนเอาแปดศูนย์ก่อน
อันนี้หมายเลขแปดสิบเป็นเลาชุงโฮครับผม
โลชูโฮสู้ๆฮะ fighting good luck นะครับเป็นนักแข่งชาวต่างชาติครับอ้าวไปไหนแล้วอ่ะโหแบกความหวังผมไปไหนอะตากล้องเลยไปไหนแล้วอ่ะไม่กลับมาถ่ายความหวังผมหน่อยอ่ะ
อ่า
โอ้โหเดินแล้วเดินเลยด้วย เอาต่อไปเป็นพี่ปอก่อนนะ
หกสามครับผมภาคินเพชรเกษมครับ
พี่ปอนั่นเองครับพาคินเพชรเกษมครับจากฝูงบินอีกาดำสู้ๆครับพี่ปอและนี่ครับความหวังของหมู่บ้านครับคันนี้ครับหมายเลขหนึ่งแปดหกครับใครครับ
ครับผมเอกภพวัชโรทยางกูลนะผม
เจิดรอบจัดนั่นเองฮะโอ้โหจากโฟตอนนะโอ้โห
โอ้โห มาในรถของยาชิโยดะนะผมวันนี้และหนึ่งสามสามผมมานะชัยศรีเหราครับผม
พี เอส ครับมานะชัยศรีเฮลา นะครับอาอากิโกะนะ อ่าซิมอะไรอ่ะลืมแล้วบัมเลอโอ้โหชื่อยาวเดี๋ยวก่อน นี่ครับจากทีมบัมเลออีกหนึ่งท่านครับ พี เอส มานะชัย ต่อไปฮะ โอเค ยังไง
เอาถึงแปดสิบเจ็ดครับผมสุดที่นันโตวิระครับผม
พี่บ๊อบบี้ผมครับบ๊อบบี้โตแอบมาแข่งรถวันเดียวกลับบ้าน จากคาสโนกาลาดครับ
บ๊อบบี้โตนะครับผม
ใช่พี่บ๊อบบี้โต ป้ายหนึ่งนาทีสตาร์ทเครื่องยนต์ครับทีมงานออกครับป้ายหนึ่งนาทีสตาร์ทเครื่องยนต์ทีมงานออกครับ
และหนึ่งเจ็ดเก้าครับผมจารุวัฒน์แก้วดำครับผม
นี่ครับจารุวัฒน์แก้วดำสู้ๆครับแหมมากับคันนี้ฮะรถของพี่อูนั่นเองฮะ
อยู่ในคลาส New Gen ด้วยนะครับเป็นน้องใหม่น้องใหม่
อ่า ใช่ครับมาร่วมสนุกด้วยฮะจากอูกาลาดฮะ อูเซอร์วิสแอทโฮมเซอร์วิสนะฮะ
และหมายเลขยี่สิบครับผมสิตานันพิกุลขจรครับผม
นี่น้อง
น้องฟินน้องฟินนะ
น้องฟินสู้ๆนะน้องฟินสิตานันอันนี้ดูแลโดย
Power Up ครับอ่า
อาพงษ์พาวอัพนวลจันทร์ นักแข่งหญิงนะจ๊ะโกคาร์ทนะจ๊ะแชมป์โกคาร์ทนะครับเออ
อ่า แชมป์เลยอ่ะพี่ และหนึ่งเจ็ดห้าผมศิระเจริญยิ่งยืนนานครับผม
สุดๆครับสู้ๆครับคุณศิระครับป้ายสิบห้าวินาทีครับเตรียมพร้อมครับ แหมเรียกว่าลายต่อไปเป็นใครฟายิดอ่านไปเลยแล้วกัน
อ่ะไล่เรียงไปเลยนะผมสตาร์ทลำดับที่สิบเจ็ดหมายเลขยี่สิบสี่วรภพวรวัฒน์
ครับ
สิบแปดครับหนึ่งห้าห้าพรวิษณุวิจารณ์ปีชา สิบเก้านะครับผมอนุวัฒน์สุดธงยี่สิบ ยี่สิบครับผมหนึ่งห้าสี่นิติกรสำราญสุข ยี่สิบเอ็ดครับสองสามห้าคมสันศรีธงชาติยี่สิบสองครับนพวิทย์คุ้มค่า และยี่สิบสามเป็นสิริการจันเพ็ญประสานนะผม
อ๋อเจ้าแก้ม นพวิทย์คุ้มคำนะ สะกดมาไอ้ตัวหนังสือคุ้มคำ
คุ้มค้ำนะ
เพราะอ่าพี่พี่รู้ไงเพราะลงเลสพี่ ทั้งหมดกี่คันน้อง
ยี่สิบสามคันครับพี่
ยี่สิบสามคันครับคุณผู้ชมกับเอ่อหกรอบสนามครับเลสนี้ดูแลโดยเจ้าตุ๋มติ๋มสายโมครับ
สายโมอีกแล้ว
ครับผมโมมากฮะ เอ่อโซเล็กไก่สดบอกว่าเชียร์พี่นกซีนลูปครับอ่าโอเคครับ ไก่สดไม่มาฮะไก่สดช่วงนี้ โซเล็กบอกว่านักพากย์ทานน้ำเยอะๆนะครับอยากกินขนมปังปิ้งอ่ะ
อืมนั่นเองครับ เอาวันเกิดพี่โซเล็กอ่ะใช่พี่
กินกันเบาหวานขึ้นตากันเลยทีเดียวเฮ้ยไม่มาวังม่วงอ่ะของดีวังม่วงไม่มาเออไม่มีเรื่องอำเลย เอฟ ซี ทุกคนนะครับโอเคครับ เอฟ ซี ใครก็พิมพ์กันเข้ามาครับเดี๋ยวรุ่นนี้มาสนุกสนุกกันครับมีกองเชียร์พี่ต้นคอมมันเร็วมาแล้วนะครับคุณ นามิ แล้วก็เจ้าเช่ก็เป็นแน่นอนครับ เอฟ ซี ซี Loop เข็มทุ่งสงครับ
กลับมาแล้วเข็มทุ่งสง
ครับ โซเล็กบอกว่าเตรียมรถจะไปแล้วนะครับแต่น้ำประปาที่โรงงานไม่ไหลครับดีแล้วครับ
โอ้โห
นะดีแล้วครับอยู่ใกล้เขื่อนแท้ๆนะฮะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์คุณยังน้ำไม่ไหลปัดโท
อ่าเขาอะไรอะ เอลนิโยเอลนิโย
ก็โอเดเบสบอกคาสโนสู้ๆเอ่อกรกฎแก้วปังบอกเจิดอะ
เจอรอบจัดอ่ะ
น้องเอิร์ธชื่อน้องเอิร์ธเจิดเนี่ยเขาเป็นฉายา นะเขาเป็นฉายา
แต่ชื่อจริงเขาชื่อเอิร์ธ
อ่าชื่อเล่นเขาชื่อน้องเอิร์ธอ่าชื่อจริงก็ตามเนี้ย
อ๋อ
อ่า เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้อยู่แถวหัว อะไร ไม่ใช่ หาอะไรชื่อก่อนผมตาไม่ค่อยดีคุณผู้ชม
<laughs>
นี่ เอกภพ
อ่าเอกภพอ่า
เจอนี่เขาเปิด ศูนย์ถ่ายดูแลรถยนต์ด้วยก็คือออโต้ควิกแถวแถวรังสิตแยกวัดเสด็จอ่า
วัยรุ่นรังสิตนะครับผม
นะ วัยรุ่นรังสิตนะครับใครที่กองเชียร์ใครก็ไปลองดู
รังสิตมันร้าย
อ้าวมีมีนี่ด้วยเหรอมีสตาร์ทด้วยเหรอสามคันเหรอ
อ่า
นี่ก็จะแก๊งน่าจะเป็นแก๊งเดียวกับเอ่อ พี่พงษ์วันจันทร์
แก๊งโพอัพ
อ่ะมาครับหัววงเข้าสู่ทางตรงแล้วครับเดี๋ยวมาดูครับเฮ้ยพาปล่อยรถครับมาฮะ ปากทางพิษดูน้อยๆฮะ
แล้วสัญญาณไฟดับลงครับเปิดเกมการแข่งขันโดยสุภชัยคงมั่นครับผมและวุฒิพันธ์หิมารัตตามมาติดๆครับผมบีต้นคอมมอนเร็วครับผมจะชูดออกไปได้ไกลแค่ไหนทีเดียวครับผมโอ้ยนิกก็มาปวริศรสวัสดิ์พุทธา
โอ้
รอไล่เรียงกันสักครู่ครับ
รถเยอะฮะแล้วก็รถใหม่ๆเยอะฮะนี่ครับที่เห็นอยู่ในจอนี่ก็เป็นช่างรัก นะครับช่างรักนะ เอ อี สู้ได้จากฝูงบินิกาดำนะฮะแล้วตามปิดท้ายมาตรงนั้น อ่ะขยับเข้ามาครับอ่านี่โหแรงขึ้นมาเลยเนี่ย
สุกิจตันตาสีนะครับผมเปลี่ยนรถครับผม
อ๋อเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถอ้าวหมุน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 สูง้เกือบไป
โอ ย
นะฮะสุกิจใจหายวาบอ่ะลงร้อยอากันเข้ามาครับเอ็กโซ กำนันตะเจิดน้องเอิร์ธนั่นเองครับนี่ครับเจ้าเนี่ยฮะน้องเอิร์ธไหลลงมาตรงนี้อ่ะบ๊อบบี้โตอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็นักแข่งชาวต่างชาติแล้วก็มามานะชัยและพี่ปอแล้วตามด้วยน้อง น้องฟิน
น้องฟินน้องฟินนะจากโพอัพโอ้ย
น้องฟินอ่ะโห บินกันเข้ามาครับ ไหลเข้ามาเพียงรอบแรกเท่านั้นครับหกรอบสนามด้วยกันแล้วก็สุกิตตันตติขึ้นมาแล้วครับใช้รถของพี่ตีคาสโน ตอนนี้ครับพี่ปอเพชรเกษมครับจากฝูงบินิกาดำครับอยู่ตรงกลางโดยตามมันนัทชัยครับโอ้โหมานัทชัยบังอยู่ครับยังขึ้นไม่ได้ครับคุณผู้ชม
ยังไงครับ เอาละค่อยๆไล่ไปนะผมในจังหวะนี้สุกิจไล่เก็บไปเรื่อยๆนะผม
อืม โอ้โหน้องปินน้องปินมาครับจังหวะนี้นี่ฮะเรดี้อ่ะคนละคาร์ดเขาคนละคาร์ดต้องบอกว่าคนละคาร์ดครับ
คนละคลาสอยู่แล้วครับผม
เอามาครับสุกิตตันตสิครับโดยคาสโนคันนี้ครับ ลูคัสออยส่งเข้าประกวดครับไล่เก็บขึ้นมาครับตอนนี้มาไล่กดดันกับพี่ปอฮะ พากินเพชรเกษม
กิจนี่อยู่ในคลาส A นะครับผมต้องไปไล่กับสุภชัยคงมั่นและวุฒิพันธ์หิมารัตน์
ครับไปเลยฮะ อ่าก็อยู่ที่เครื่องยนต์แล้วก็ฝีไม้ลายมือของแต่ละคนครับการแบ่งคลาสของเขานะครับต้องบอกแบบนั้นก่อน
ครับผม
นี่ครับหมายเลขแปดสิบอยู่ตรงนี้เป็นนักแข่งชาวต่างชาติไล่ขยับขึ้นมาเรื่อยๆครับ โอ้โห
โมฮัมหมัดอิมรอนอัสลามนั่นเองครับผมจากเอ็กโซ ค่อยๆไล่กันไปครับแต่ข้างหน้าเป็นหนึ่งสามสามสุกิจแซงหนึ่งสามสามครับผมมานะชัยศรีเฮราโดนเข้าแล้วครับผม ข้างหน้าก็เป็นหมายเลขแปดสิบเจ็ดโอ้โหสุกิจวันนี้กล้องจับเหลือเกินมันยังไงครับเนี่ยมันเดือดจริงๆลูคัสออยคันนี้ โอ้สุดยอดครับผม ดูกลุ่มข้างหน้าดีกว่าและแป๊บแป๊บวุฒิพันธ์หิมารัตน์บอกผมไม่แป๊บแล้วพี่ผมไปก่อนพี่ต้นเขามาเร็วผมขอไปก่อนอ้าวยี่สิบสี่
เอามีหมุนครับหมายเลขยี่สิบสี่ครับหมุนออกไปฮะ
วรภพวรวัฒน์ครับผม
เออวรพจน์นะครับแหมตรงร้อยอาเลยครับคุณผู้ชมครับไม่รู้ว่ายังไงครับณจุดนั้นจากทีมเอ่อเพราะว่าใบพงครับ
และเข็มทุ่งสงขึ้นมาแล้วครับผม ซี เอ็น รูครับ
อืมต้องมาดูครับตอนนี้เข็มทุ่งสงครับจากซีนรูปขยับขึ้นมาเรื่อยๆครับและมาตรงนี้ครับเข้าสู่ร้อยอาครับไปกับต้นคอมมอนเดลแต่เครื่องยนต์มันต่างกันจริงๆก็บอกก่อนเครื่องยนต์มันต่างกันเฮ้ยเข็มแหมจังหวะนี้
ครับผม โอ้โห
ครับโอ้โหใจหายความดูครับเข็มทุ่งสงจากซีเอ็นรูปครับไปกดดันเข้าไปกับตรงนี้ครับกับต้นคอมมอนเร็วอ่ะโอเคนักแข่งไปต่อได้แล้วตรงนี้ไม่ต้องห่วงครับ
ครับไปต่อครับ และเขาเอส
โอ้โหเอส
หนึ่งมา
หนึ่ง เอส สอง ครับดูครับดูครับคันนี้ครับซีลูปดูแลช่วงล่างโดยเจ้าจิมมี่ครับซีรีทัศน์ออโต้ฮะโอ้โหเบนฮะ เขมตุ้งสูงครับโอ้โห
มาแงะมาแงะ
มาแคะมาแงะอะไรของเขาเนี่ย
<laughs> โอ้โห
เอาแล้วครับบินมาแล้ว
เอาครับผม และกำลังจะเข้าสู่ทางตรงอีกครั้งหนึ่งครับผมอันดับมีการสับเปลี่ยนกันเล็กน้อยโอ้ย
เนี่ย เอา
ตอนนี้ครับผม
เอาเอา
แป๊บขึ้นไหมขึ้นไหมทางตรง
แน่นอนแน่นอนอยู่แล้วครับ
อาร์บี แรงกว่าครับผม
เครื่องเทอร์โบครับต้องแรงกว่าอยู่แล้วครับ เขาเรียกว่าเร็วทางตรงครับแต่ในโค้งในเข็มทุ่งสูงต้องบอกว่าดุเดือดเลยทีเดียวครับจาก ซี เอ็น Loop มาแล้วครับตอนนี้มากดดันกับจ่าจี้ครับคือพี่ต้นนะอ้าวพี่แป๊บแหมสะบัดไปนิดนึงครับดีครับดึงรถกลับมาได้ครับคุณผู้ชมครับอ้าวเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับคันนี้ฮะ
โอ้ย นี่ ไปโดนอะไรมาครับผม
ฝากระโปรงเปิดมาอย่างนั้นครั้บรถพี่ตีคาสโนฮะโดยเจ้าสุกฤตครับขับคันไหนครับโอ้โห
โอ โห
ยับทุกคันเลยครับ อ้าวมาดูต่อไป
เอาครับหนึ่ง สอง สามผมยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับผม Secret of อาร์ บี ครับผมพี่แป๊บจะขึ้นตอนไหนครับผม
พี่แป๊บก็ไล่กดดันไป
โอ้โหเข็มทุ่งสูงนี่
นะครับ
ในโค้งเร็วมากครับพี่ป๊อป
ใช่ครับเร็วมากอันตรายนะครับกลัวฮะกลัวแล้วฮะไม่ต้องกลัวมาดูเข็มทุ่งสงขับให้ดูฮะมันต้องขับอย่างนี้ครับดูฮะ
นี่ไงโอ้โห
รถเซ็ตเซ็ตมาแม่สองวันนี่เองฮะ ตั้งนานไม่ทำฮะ ซีเคดอฟบีตามมาครับแป๊บครับ ดูครับดูลายดูลายดิ
ดูครับดูครับในโค้งในเข็มทุ่งสูงจะเอาให้ได้เลย
อ่ะโอ้โห แล้วมากดดันพี่ต้นเขามันเร็วด้วยนะ
อืมไม่ธรรมดา
วันนี้พี่พี่ต้นเขามาเร็วมาในคันนี้ครับโอ้โหกลุ่มนำนี่เกาะกันสามคันนี้ดูเดือดทีเดียวเลยนะครับคุณผู้ชมครับดูเดือดเลยทีเดียวครับ
เอาแล้วผมพี่ต้นพี่ต้นตอนนี้พี่แป๊บขึ้นหรือเปล่า
คือพี่แป๊บยังไม่ได้ไง
โอ้ จะขึ้นแต่ไม่ได้จริงๆ
นึกออกไหมครับ speed มาเอาลายในได้ไหมยังไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับผม
นี่แหละครับมนต์เสน่ห์ของ circuit ครับคุณผู้ชมครับสายเลี้ยวฮะ ดูฮะหนึ่งสองสามยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ
ค่อยๆไล่กันไปครับผม
ฮะ
โอ้โหแล้วเหมือน ซี เอ็น รู้ว่าเหมือนขยับห่าง Secret of อาร์ บี ไปอีกระยะหนึ่งแล้วครับผม
เหรอยืดออกไปเรื่อยๆเนาะ
ค่อยๆยืดไปครับผม
อ่ากลุ่มอื่นเป็นยังไงบ้างครับกลุ่มอื่นเป็นไงบ้างครับพิเชอร์ครับลองดูกลุ่มอื่นบ้างไหม นะฮะหนึ่งสองสามน่าจะตรงนี้เดี๋ยวลองดูหน่อยจับกลุ่มอื่นบ้างนะครับ มีหกรอบสนามเดี๋ยวกลุ่มอื่นไม่ได้ออกเลย นะ ลองดูหน่อยฮะ
บินเป็นบินจริงๆ
ตอนนี้หนึ่งสองสามยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอ่ามาดูตรงนี้ครับกำนันตาอ้าวโดนไขแล้วเนี่ยหมายเลขสองหกโอ้โหเอ็กโซ
มูฮัมหมัดอิมรอนอัสลานนั่นเองครับผม
โอ้โหมูฮัมหมัดครับมาเลยเดือดเลยทีเดียวครับนี่
อันนี้เป็นอันดับที่สามที่สี่ครับผมนิกปวลิศรเหมือนจะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าสี่อ้าวนี่มานี่ครับกลุ่มหลังมาแล้วครับนี่ครับพี่ปออยู่ตรงนี้ครับปอเพชรเกษมตามกดดันมากับมานะชัย
แผ่วลงไป เอาแล้วผม
อากิโกะซิมช็อปครับแล้วก็นี่ครับคาสโนอีกหนึ่งคันครับป๊อปปี้โตบังไว้ได้มาดูครับเอสมานะชัยจะขึ้นหรือเปล่าเอาละครับเอสมานะชัยไม่ได้พี่ปอเพชรเกษมมาแล้วครับปอเพชรเกษมเปิดไลน์มาได้หรือเปล่าครับทางตรงโอ้โหน้องฟินบอกว่าพี่ๆเขาขับกันในหาดนี้เลยเหรอเนี่ย
น้องฟินบอกเพิ่งมาปีแรกเองนะพี่
โอ้โหฟินบอกโอ้โหพี่ดุเดือดเหลือเกิน
เอ
เอาแล้วครับเอ็ดมันนัทชัยครับกับเครื่องกันนี้ครับรีโอกันนี้ครับไม่ธรรมดาครับมาแล้วครับบัมเลอร์ฮะแก๊งบัมเลอร์เก่าครับ ดูอยู่ที่บ้านคันกันบ้างไหมฮะแก๊งบัมเลอร์
พี่นุก <laughs> ไม่ใช่เอาแล้วขึ้นไม่ขึ้น
เอ้ยเอ้ยไม่ได้ครับ
บ๊อบบี้โตยังไง
บ๊อบบี้โตบ๊อบบี้โตวางไว้ได้บ๊อบบี้โตยอมไหมเอ็ดมันนัทชัยออกนอกยอมไหม
เอาไม่เอาเอาไม่เอายังก่อน
ยอมไหมตัดมาตัดมาเข้าทางตรงเอาร้อยอาเอาหน่อยไม่ได้ฮะโอ้โหบังอยู่ฮะ
โอ้โห
เอาดีครับเจิดรอบจัดอยู่ข้างหน้าครับคุณผู้ชมครับใครที่ถามว่าเจิดรอบจัดอยู่ไหมอยู่ฮะ
พี่โตครับผม เจอรอบจัด
เจิดรอบจัดจัดไปแล้วครับเจิดหนีอยู่ฮะเจิดหนีไปแล้วครับ ตอนนี้มันอยู่ในกลุ่มนี้ครับดูมาดูนี้ก็สนุกครับดูครับเจิดยังอยู่ครับไม่ต้องห่วงครับ โอ
โอ้หนึ่งสามสามครับผม
้ ภาพตัดมาตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับผู้นำครับอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามครับ
เอา ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับผมเอาและรับพงมาลูกเชยโอ้ยโอ
และเรียบร้อยโอ้ ยตัดมาตรงนี้ค้รับใครจะไปเชื่อครับมาแค่ เอาแล้วครับอันดับสามอันดับสี่อ่าสี่กับห้า
อันดับอ่าสี่ห้า
เป็นกำนันตะครับคุณผู้ชม
และตามด้วยมูฮัมหมัดอัสลาน
อ่าแล้วก็ตามมาด้วยใครเอ้ยไม่นี้ไม่ใช่เอาแล้วครับเจิดมาแล้วครับเจิด
เจิดรอบจัดเจิดรอบจัด
เจิดต้องเอาครับ เจิดรอบจัดมาแล้วครับเจิดเจิดเอ้
เรียบร้อย
ย เอาเอา เอาช่างรักช่างรักอยู่อย่างนี้น้องปินน้องปินจะโดนช่างรักหรือเปล่าช่างรักผม
เอาน้องฟินมา โอ้
เอ้ยช่างรักผมมาไม่ทัน
ช่างรักนี่จากฝูงบินอีกาดำเหรอครับ
กาดำครับอนุวัฒน์สุดธงฮะ
อ๋อ เรียกว่า
โอ้อะไรครับนี่
ช่างรักนี่เป็นปีแรกหรือเปล่าพี่หรือว่ายังไง
เอ่อช่างรักมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับแต่ว่ามาไม่ได้สม่ำเสมอ
อ๋อ
นี่ครับผู้นำและอันดับหนึ่งครับตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ หนึ่งเก้าสามครับ
จ่าจี้
อาทิเซียงคง
หนึ่งเก้าสามครับสุภชัยคงมั่นนะครับผม
พี่ต้นมาขับรถเก๋งก็มันนะ
ก็ก็แรงนะครับผม
นะ สนุกนะ
ปิกอัพแกก็แรง
เออพี่แป๊บ
รถเก๋งก็แรง
นะ อ่า เอาครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปชมไฮไลท์มันๆในรุ่นนี้กันดีกว่าครับ